เรือพลังงานเชื้อเพลิงไฮโดรเจน 500 กิโลวัตต์ลำแรกของจีน ถูกนำไปให้บริการในเมืองจงซานทางตอนใต้ของมณฑลกวางตุ้ง เรือลำนี้มีชื่อว่า Three Gorges Hydrogen Boat 1 ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจน และพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียม โดยมีกำลังขับสูงสุด 500 กิโลวัตต์ เรือแล่นได้ด้วยความเร็วสูงสุด 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการล่องเรือสูงสุด 200 กิโลเมตร เรือจะถูกใช้สำหรับการขนส่ง ลาดตระเวน และปฏิบัติการฉุกเฉินในน่านน้ำระหว่างเขื่อนสามผาและเขื่อนเก้าโจปา และในอ่างเก็บน้ำสามผา มีจุดเด่นที่ใช้พลังงานน้อยและเครื่องยนต์เงียบ จึงเหมาะกับการใช้ในภารกิจพิทักษ์สิ่งแวดล้อม
已经取得了船级社的正式的产品认证，
ผู้บริหารของสถาบันวิจัย China Shipbuilding Industry Corporation กล่าวว่าเรือลำนี้ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ
不管是发电功率还是储能的水平，在全球轮船上属于功率最大、储能最大的。
จาก China Classification Society และยังได้รับอันดับหนึ่งของเรือบริการสาธารณะของโลก ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีการพัฒนาเรือพลังงานไฮโดรเจนจำนวนมาก และขนาดตลาดของพลังงานไฮโดรเจนจะสูงถึงหลายหมื่นล้านหยวน